Laoshikate Chanel。
大家好วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับครูเกศอีกแล้วนะคะ มาดูไวยากรณ์ตัวนี้เลยค่ะคำว่า不得不จะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือจำเป็นที่จะต้องจุดๆๆนะคะ不得不เลยไม่จุดๆๆไม่ได้นะคะ ให้แปลว่าจำเป็นที่จะต้องมักจะบวกกับคำกริยาเสมอ เช่น不得不爱ต้องรักแล้วแหละแบบเนี้ยไม่รักไม่ได้不得不听จำเป็นที่จะต้องฟังไม่ฟังไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มักบวกกับ verb 不得不爱不得不听不得不看จำเป็นที่จะต้องดูไม่ดูไม่ได้不得不吃ไม่กินไม่ได้ก็คือจำต้องกินอ่ะต้องกินนั้นเป็นต้นนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคง่ายๆเลยนะคะ เช่น我今天不得不去法院一趟因为我被法院传唤นะคะคำว่า我今天不得不去法院一趟คือวันนี้นะฉันจำเป็นต้องไปศาลอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไร因为แปลว่าเพราะว่า我被被ในที่นี้จะแปลว่าถูกนะคะ ถูกฝ่ายเยื่อนก็คือศาลนะคะ传唤传唤ในที่นี้จะแปลว่าหมายเรียกเรียกให้มาหานะคะ ก็คือถูกหมายเรียกนั่นเองนะคะ ให้มาหานะคะอ่ะฟังประโยคนี้ของเราซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ我今天不得不去法院一趟因为我被法院传唤นะคะ不得不บวก verb 我不得不跟你去吃饭ถ้าสมมุติฉันจำเป็นต้องไปกินข้าวเธอ ถ้าฉันไม่ไปกินข้าวเธอ ฉันต้องแบบทะเลาะกับเธอแน่นอนอย่างนี้นะคะ หรือมีเรื่องสำคัญอะไรบางอย่าง我不得不看不得不看新闻不得不看电视不得不听老师的话นะคะจำเป็นที่จะต้องฟังคุณครูหรือมันไม่ฟังไม่ได้นะคะนี่ก็คือเป็นเบื้องต้นง่ายๆของคำว่า不得不นั่นเองนะคะ เอาล่ะนักเรียนใครฟังคลิปนี้จบแล้วลองแต่งประโยคโดยไวยากรณ์不得不บวก verb ให้เราซื้อใต้คลิปนี้ ใครแต่งเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด subscribe like share คลิป YouTube ช่อง Laoshikate Channel ให้ด้วยค่ะ
Laoshikate Chanel。